สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เรามาถึงสวนผักของเราแล้วกันแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปดูว่าสวนผักของเรามีต้นอะไรกันบ้างนะคะ อย่างแรกที่เราเจอก็ต้นชะอมเลยนะคะ แล้วก็ที่เห็นอยู่ทางนู้นก็จะเป็นต้นกล้วยนะคะ เดี๋ยวตามกันไปดูเลยค่ะ อันนี้คือ น้ำที่ใช้รดผักนะคะ ถังน้ำสองถัง เอาไว้รดน้ำผักนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นฟักทองนะคะ ทั้งแถวเลย นี่นะคะกำลังมีลูกอยู่เลย มีลูกให้เห็นแล้วนะคะ อ๋อ โทษทีค่ะ ไม่ใช่ฟักทอง แต่เป็น อะไรนะ แตงกวาค่ะ แตงกวานะคะ ไม่ใช่ฟักทอง ขอโทษทีค่ะ หน้านี้ก็จะเป็นคะน้านะคะ กำลังแตกยอดงามๆเลยค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ แตกยอดงามๆเลยค่ะ ถ้าเดินไปอีกฝั่งหนึ่งก็จะเจอ เดินมาฝั่งนี้ก็จะเจอต้นฟักทองของจริงเลยค่ะ เมื่อกี้ไม่ใช่นะคะ เป็น แตงกวาค่ะ อันนี้นะคะ นี่ฟักทองจะเป็นแบบนี้ เนี่ยค่ะ ดอกกำลัง แตกเลย ฟักทองจะมี ทั้งหมด3แถวนะคะ ฟักทองมีทั้งหมด3แถว นี่ค่ะ โอ้ ดูต้นนี้สิ ต้นอะไรเนี่ย ดอกบานเต็มกอเลย สีเหลืองสวยงามมาก อันนี้ก็จะเป็นถั่วฝักยาวนะคะ กำลังเลื้อยกำลังแตกดอกเลยค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ ต้น ถั่วฝักยาว นี่ค่ะ มีรวงแล้ว นี่ค่ะ นี่นะคะ นี่ฝักยาวใหญ่มากเลย เป็นแบบนี้นะคะ ส่วนพวกนี้เรายังไม่ได้ทำ ไม้ค้ำให้มันนะคะ เรายังไม่ทำไม้ แบบเมื่อกี้ให้เขานะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ เป็นกอเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วถ้ามองไปอีกทางหนึ่งเราก็จะเจอต้นกล้วยนะคะ กล้วยสารพัดประโยชน์นะคะ ใบก็ห่อหมก หยวกกล้วยก็เอาไปแกงหยวก ผลของกล้วยก็ไปทำข้าวต้มมัด กล้วยบวชชีนะคะ นี่นะคะ โดยรวมส่วน ผักของเรา เพื่อนหลังจากที่เราไปชมสวนผักกันนะคะ เราก็ไปเจอเต่าตัวหนึ่ง เต่าอะไรไม่รู้นะคะ ไม่มี หาหัวไม่เจอ หาตีนไม่เจอ ไม่รู้ว่าเขาเรียกพันธุ์อะไรนะคะ นี่นะคะ เต่าอะไรไม่รู้ ไม่รู้เขาเรียกว่าพันธุ์อะไร เดี๋ยวรอแม่กลับมานะคะ แม่จะเอาเต่าตัวนี้ไปปล่อยให้นะคะ วันนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ